พระคเณศหรือพระพิฆเนศวรเป็นเทพเจ้าของอินเดีย ซึ่งนับถือกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการทั้งปวง อันหมายรวมถึงเป็นเจ้าแห่งสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ความกล้าหาญ ตลอดจนเป็นผู้พิทักษ์ไว้ซึ่งความยุติธรรม นอกจากนี้ ชาวฮินดูยังให้ความสำคัญกับพระคเณศในฐานะเป็นเทพประจำความขัดข้อง และเป็นผู้อำนวยความสำเร็จให้แก่กิจการต่างๆ อีกประการหนึ่งด้วย ดังนั้น พระคเณศจึงได้นามเฉพาะว่าวิคเนศวร หมายถึงผู้เป็นใหญ่ในความขัดข้อง หรืออุปสรรค และสิทธิธาดา หมายถึงผู้อำนวยความสำเร็จผล ด้วยเหตุที่พระคเณศได้รับการนับถือ และมีความสำคัญดังกล่าว ชาวฮินดูจึงมีคติเชื่อกันว่า เมื่อจะประกอบพิธีกรรมในลัทธิศาสนา หรือศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาการ ต้องกล่าวคำไหว้ครูบูชาต่อพระคเณศก่อน เพื่อขอให้ปลอดภัย รอดพ้นจากความขัดข้อง หรืออุปสรรคทั้งปวง ตลอดจนอำนวยพรให้บังเกิดความสำเร็จลุล่วงด้วยดีในกิจการต่างๆ เรื่องราวของพระคเณศนั้นมีเรื่องเล่าเกร็ดตำนานตามความเชื่อของลัทธิพราหมณ์กล่าวไว้แตกต่างกัน โดยพิสดารหลายคัมภีร์ ในการนี้ท่านผู้รู้ซึ่งเป็นปราชญ์ทางวรรณกรรมคือเสถียรโกเศศและนาคประทีป ได้เล็งเห็นประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพระคเณศจึงได้เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆของพระคเณศปรากฏเป็นหลักฐานแก่อนุชนรุ่นหลังในหนังสือเรื่องพระคเณศเทพนิยายสงเคราะห์ภาคสี่กรมศิลปากรได้จัดพิมพ์เผยแพร่เป็นครั้งแรกในหนังสือศิลปากรฉบับปีที่หนึ่งเล่มห้าเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เรื่องพระคเณศเทพนิยายสงเคราะห์ภาคสี่ของเสถียรโกเศศและนาคประทีปกล่าวถึงประวัติพระคเณศว่าเป็นเชษฐโอรสของพระอิศวรและพระอุมาพระคเณศมีชายาสององค์ชื่อพุทธิและสิทธิบางคัมภีร์ว่าพระคเณศถือพรหมจรรย์ก็มี และมีโอรสชื่อเกษมและลาภะ ซึ่งนับว่าเป็นนามมงคลโดยพร้อม ชาวฮินดูจึงเชื่อกันว่าใครได้กราบไหว้บูชาพระคเณศก็ประสบแต่ความสุขความเจริญเป็นสวัสดิมงคล ส่วนกำเนิดของพระคเณศซึ่งปรากฏเรื่องราวตามคัมภีร์ต่างๆของลัทธิพราหมณ์นั้นมีความแตกต่างกันหลายเรื่อง อาทิ คัมภีร์พรหมไวยวัตตปุราณกล่าวไว้ว่า ครั้งนั้นพระอิศวรและพระอุมาประสงค์จะมีโอรส พระอิศวรจึงแนะนำให้พระอุมาทำพิธีปัญญากรพรตบูชาต่อพระนารายณ์เพื่อขอให้ประทานโอรส โดยต้องเริ่มบูชาตั้งแต่วันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสามเรื่อยไปจนกว่าจะครบกำหนดหนึ่งปี พระอุมากระทำพิธีอยู่นานก็ไม่ได้โอรสบังเกิดความเสียใจ ขณะนั้นมีเสียงปรากฏขึ้นว่า ให้กลับห้องเถิดและจะพบโอรส ครั้นพระอุมาได้พบพระโอรส ซึ่งเป็นองค์พระกฤษณะ ก็มีความปิติยิ่งนัก บรรดาทวยเทพทราบข่าวก็พากันแสดงความยินดีปรีดา หนึ่งในบรรดาทวยเทพนั้นมีพระสนิอยู่ด้วย พระสนิไม่กล้ามองดูพระกุมาร ก้มดูอยู่แต่พื้น พระอุมาถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น พระสนิตอบว่า เพราะคราวหนึ่งมัวแต่ภาวนาระลึกถึงองค์พระวิษณุจนละเลยหน้าที่สามี ภรรยาพระสนิจึงโกรธ สาปว่า ถ้าพระสนิมองดูผู้ใด ให้ผู้นั้นถึงแก่ความพินาศ เหตุนี้พระสนิจึงไม่กล้ามองหน้าใคร เพราะกลัวจะเป็นผลร้ายแก่ผู้ที่พระสนิจ้องดู พระอุมาฟังแล้วไม่ทรงถือนัก เพราะเห็นว่าสิ่งใดพึงเกิด สิ่งนั้นก็ต้องเกิด เท่ากับมีลิขิตกำหนดไว้ จึงอนุญาตให้พระสนิมองดูกุมารได้ พระสนิขอร้องให้พระยมเป็นพยาน แล้วเหลือบดูพระกุมาร ทันใดนั้น เศียรพระกุมารก็ขาดกระเด็นไปแหล่งเดิม คือเศียรพระกฤษณะที่แบ่งภาคมาเกิด พระอุมาและบรรดาทวยเทพเห็นดังนั้น บังเกิดความโทมนัสกันแสงโดยทั่วหน้า เว้นแต่พระวิษณุองค์เดียว เสด็จขึ้นทรงครุฑไปยังแม่น้ำบุษปพัท เห็นช้างนอนหลับ หันหัวไปทางทิศเหนือ บางตำราว่าช้างมีงาข้างเดียว ก็ตัดเศียรช้างนำกลับมาต่อที่พระศอพระกุมาร พระกุมาร หรือพระคเณศจึงมีเศียรเป็นช้างกลับคืนชีพขึ้นนับแต่บัดนั้น บางตำราว่า พระศิวะไปตัดเศียรช้างเอราวัณของพระอินทร์มาต่อแทนก็มี ส่วนกำเนิดพระคเณศตามศิวะปุราณกล่าวไว้ว่า พระศิวะมักเสด็จเข้าไปสู่ที่ซึ่งพระอุมากำลังสรงน้ำ โดยพระนางไม่ทันรู้ตัว พระอุมาจึงเอาไคลขมิ้นทาพระกายมาปั้น และเนรมิตเป็นชายรูปงามสำหรับเฝ้าประตู วันหนึ่ง พระศิวะเสด็จไปหาพระอุมาในเวลาสรงน้ำ ชายเนรมิตไม่ยอมให้เข้าไป เกิดสู้รบกันขึ้น พระศิวะสู้ไม่ได้ แม้พระวิษณุและบรรดาทวยเทพมาช่วย ก็สู้ชายเนรมิตผู้เฝ้าประตูไม่ได้เช่นกัน ในที่สุด พระวิษณุจึงใช้อุบายเนรมิตรูปมายาเป็นนางงาม ชายเนรมิตเมื่อดูรูปมายา พระวิษณุได้ทีจึงตัดคอชายเนรมิตขาด เหตุนั้นเมื่อความทราบถึงพระอุมาจึงกริ้วมาก จนพระศิวะต้องให้เทพไปหาสัตว์ที่นอนหันหัวไปทางทิศเหนือ แล้วตัดเอาหัวมา เทพองค์นั้นได้หัวช้างมาต่อ ชายเนรมิตจึงได้มีหัวเป็นช้างนับแต่นั้นมา แล้วพระศิวะทรงตั้งให้เป็นใหญ่ในหมู่เทพรับใช้ของพระศิวะ มีนามว่าคเณศ หรือคณบดี ซึ่งแปลว่าเป็นหัวหน้า หรือเป็นใหญ่ในคณะ บางตำรากล่าวถึงเหตุที่พระคเณศมีเศียรเป็นช้างว่า ครั้งนั้นพระอิศวรจะทำพิธีโสกันพระคเณศ บรรดาถวยเทพก็มากันพร้อม แต่พระนารายณ์ยังไม่ได้เสด็จมาในที่นั้น พระอิศวรมีเทวบัญชาให้พระอินทร์ไปเชิญเสด็จ ขณะนั้นพระนารายณ์กำลังบรรทมอยู่ พระอินทร์จึงต้องทำพิธีปลุก คือเป่าสังเป็นบทสรรเสริญ ครั้นพระนารายณ์ตื่นบรรทม พระอินทร์จึงทูลว่า พระอิศวรมีเทวองค์การให้เชิญเสด็จไปเจริญพระเกศาพระคเณศ พระนารายณ์พลั้งพระโอษฐ์ว่า ลูกหัวหายจะนอนหลับให้สบายก็ไม่ได้ แล้วก็เสด็จมากับพระอินทร์ ขณะพระนารายณ์ตรัสนั้นด้วยอำนาจวาจาสิทธิ์ พระเศียรพระคเณศก็ขาดไปทันที พระอิศวรจึงให้พระวิษณุกรรมไปหาศีรษะคนตายในวันนั้นมาต่อให้ได้ พระวิษณุกรรมไปหาศีรษะคนผู้มรณะในวันนั้นไม่ได้ เพราะไม่มีผู้ใดตาย พบแต่ช้างนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก จึงตัดหัวช้างไปต่อเป็นเศียรพระคเณศ ครั้นแล้วพระคเณศก็สำแดงเดชให้ปรากฏ พระกายมีสี่กร ก้อนหนึ่งถือบ่วงบาศ ก้อนหนึ่งถือขอ ก้อนหนึ่งถือค้อนเหล็ก และอีกก้อนหนึ่งถือก้อนเหล็กแดง ทรงมุสิกคือหนูเป็นพาหนะ เสด็จไปยังยมนานาที เข้าต่อสู้กับอสุรพังคีที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตรีโลก อสุรพังคีต้านทานมิได้ หนีดำลงไปในแม่น้ำ ซ่อนตัวอยู่ในกลางสมุทร พระคเณศอ้าพระโอษฐ์สูบน้ำจนแห้ง เห็นตัวอสุรพังคี จึงเอางาเบื้องซ้ายขว้างถูกอสุรพังคี และบริวารแสนโกฏิตาย จากนั้นจึงคายน้ำออกไว้ดังเดิม แล้วจึงเสด็จกลับไปหาพระอิศวร ส่วนในคัมภีร์กันทนาถปุราณกล่าวว่า พระศิวะกำหนดไว้ว่า ถ้าใครบูชาพระองค์ณเทวาลัยโสมนาถก็จะได้ขึ้นสวรรค์ทุกคน มนุษย์จึงพากันไปทำการบูชาพระศิวะเป็นอันมาก ฝ่ายพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายรู้สึกรำคาญพวกคนนอกศาสนา ซึ่งทำบาปหยาบช้าและได้ขึ้นสวรรค์กันเป็นอันมาก ทั้งที่เดิมคนพวกนี้จะต้องตกนรก การที่มาได้ขึ้นสวรรค์อย่างนี้จึงไม่เป็นการสมควรเลย พระอินทร์และกลุ่มเทวดาจึงพากันไปเฝ้าร้องทุกข์ต่อพระศิวะ พระศิวะจึงหาหนทางแก้ไขโดยประทับยาน ทันใดนั้นก็เกิดบุรุษรูปงามขึ้น ครั้นความทราบถึงพระอุมาจึงกริ้วว่า พระนางหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างบุรุษรูปงามไม่ จึงสาปให้บุรุษนั้นมีเศียรเป็นช้าง รูปร่างพิการและมีท้องพลุย พระศิวะทรงรับเอาคำสาปนั้นเป็นเด็ดขาด ไม่กล้าปริพระโอษฐ์ แต่ตรัสกับโอรส ซึ่งบัดนี้มีเศียรเป็นช้างและท้องพลุยว่า ขอให้เจ้าจงมีนามแต่นี้ต่อไปว่า คเนศวินายก วิคณราช และเป็นศิวบุรุษ ความมีผลสำเร็จหรือความเสียใจ ไม่สำเร็จผล จงมีกำเนิดเป็นปัจจัยมาจากตัวเจ้า ให้เจ้าเป็นผู้ได้รับบูชาในกิจการต่างๆก่อนเทพองค์อื่นๆมิฉะนั้นให้กิจการเหล่านั้นติดขัดไม่สมประสงค์ มีเกร็ดเล่าเรื่องท้องพลุ้ยของพระคเณศอีกตำนานหนึ่งว่า พระคเณศชอบเสวยขนมโมทกะ ครั้งหนึ่งเสวยจนพุงกาง แล้วก็ส่งหนูเป็นพาหนะไปในเวลาราตรีกาล หนูพบงูจึงตกใจหลบ พระคเณศเลยตกจากหลังหนูทำให้ท้องแตก ขนมต้มทะลักออกมาหมด พระคเณศรีบโกยใส่พุงแล้วฆ่างูตัวนั้นเอามารัดท้อง ด้วยเหตุนี้รูปพระคเณศจึงมีงูรัดเอวคล้ายเข็มขัด ส่วนเรื่องพระคเณศมีงาข้างเดียวจึงมีชื่อเรียกว่าเอกทน บางรูปเป็นงาขวาหักหรืองาซ้ายหักก็มี เหตุที่พระคเณศเสียงานั้นมีเรื่องกล่าวว่า เดิมมีสองงาบริบูรณ์ แต่ครั้งหนึ่ง ปรสุรามขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาศ พระอิศวรบรรทมหลับอยู่ พระคเณศจับปรสุรามด้วยงวง ปั่นขว้างไปจนปรสุรามสลบ ครั้นฟื้นขึ้น ปรสุรามจึงจับขวานขว้างไป พระคเณศเห็นขวานจำได้ว่าเป็นของพระอิศวรประทาน จึงไม่ต่อสู้ แต่ก้มลงรับไว้ด้วยงาข้างหนึ่ง งานั้นก็สะบั้นไปทันใด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ส่งพระราชนิพนธ์เรื่องพระคเณศเสียงาไว้ตอนหนึ่งว่า ยอมหัวคอยอยู่ร่อ ยอมรับ ปรสุรามขว้างฉับ ฉาต้อง งาซ้ายมลายยับ เยินย่อย ขวานร่อนกระดอนก้อง กึกก้อง โรงทาน ลักษณะของพระคเณศอาจพอสรุปได้ว่ามีรูปกายเป็นมนุษย์ มีเศียรเป็นช้าง มีงาเดียว เตี้ย พุงพลุ้ย หูยาน สีกายแดง บางตำราว่า ผิวเหลือง นุ่งห่มแดง ตามปกติมีสี่กร บางตำราว่ามีหก หรือแปดก็มี ถือขอช้าง บ่วงบาท งาหัก และขนมมุทกะ บางตำราว่าถืออาวุธและวัตถุแตกต่างกัน เช่น ถือชามขนมมุทกะ หม้อน้ำ ดอกบัว ผลส้ม สัง จักร หลาว ธนู ลูกธนู คทา ขวาน ลูกประคำ งู พลทับทิม หัวผักกาด เหล็กจาน และสมุดหนังสือ ในส่วนของการถือเหล็กจาน และสมุดหนังสือของพระคเณศนั้น มีเกร็ดเล่าว่า เมื่อพระวาละมิกิฤาษีผู้แต่งคัมภีร์รามายณะ พบกับพระวยาสฤาษีผู้แต่งคัมภีร์มหาภรตะ จึงได้พูดคุยกันถึงเรื่องการแต่งมหากาพย์ ครั้งนั้น วาลมิกิฤาษีสอบถามว่า แต่งเสร็จหรือยัง วยาสฤาษีเล่าให้ฟังว่า ได้แต่งมหากาพย์เสร็จแล้ว เพราะมีพระคเณศคอยช่วยเขียนตามคำบอกของท่าน ดังนั้นด้วยเหตุผลนี้จึงปรากฏรูปพระคเณศบางรูปถือเหล็กจารและสมุดหนังสือ อันแสดงถึงคุณลักษณะของผู้เป็นเทพแห่งภูมิปัญญา พระคเณศถือเป็นสัญลักษณ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของข้าราชการกรมศิลปากร ด้วยเหตุนี้จึงปรากฏรูปพระคเณศในส่วนราชการของกรมศิลปากรหลายแห่ง เช่น วิทยาลัยนาฏศิลป์ โรงละครแห่งชาติ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร